สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็เรียนมาถึง Unit ทรี แล้วนะคะ ก็มาพบกับใน Lesson วันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เราใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษของชั้นป .สี่ นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นใบความรู้นะคะของอ่าระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูกันเลยนะคะคำชี้แจงนะคะก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนะคะในหนังสือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ Smile โฟร์ หน้า สามสิบสี่ นั่นเองนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องของการใช้นะคะการใช้ any กับการใช้ some นะคะนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะคำชี้แจงข้อที่สองก็คือให้นักเรียนดูลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ ฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันนะคะ โดยการฟังแล้วก็ฝึกอ่านตามไปด้วยนะคะอ่าแล้วก็ฝึกอ่านคำศัพท์ตามด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับในหน้านี้นะคะ หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะคะ แล้วลองตอบว่าถูกหรือผิดอ่านะคะ ลองฟังดูค่ะ
Student's Book, Unit three, Lesson one. Exercise four. Look, listen, and circle true or false.
This is my fridge. Lots of food is in it. There is bread. I eat it every day. There are some eggs, chicken, and fish. I like fruit. There are strawberries, bananas, pears, and some orange juice in the fridge.
อ่ะโอเคนะคะ จบไปแล้วนะคะ ก็จะได้ยินเสียงเด็กใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่า this is my fridge นะคะ อันนี้ก็คืออ่าตู้เย็นของเขานะคะ แล้วก็ได้อธิบายว่าตู้เย็นของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในข้อที่หนึ่ง There are some eggs in the fridge นะคะ หมายความว่ามีไข่อยู่ในตู้เย็นอ่ะนักเรียนดูในรูปก็ได้นะคะ มีไข่อยู่ในตู้เย็นไหมอ่า นักเรียนลองตอบดูนะคะ ว่า true หรือ false นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ There aren't any carrot in the fridge ไม่มีแครอทอยู่ในอยู่ในตู้เย็นใช่ไหมนะคะ true หรือ false นะคะอ่า number three there isn't any bread in the fridge ถูกไหมนะคะ เขาบอกว่าไม่มีขนมปังอยู่ในตู้เย็นเลยนะคะ ใช่หรือเปล่า true or false นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ there are อ่า sorry นะคะ there is some chicken in the fridge อ่า ลองทำดูนะคะอ่ะอยู่ในหนังสือหน้า สามสิบสี่ นะคะ คราวนี้มี answer ไหมปึ๊บ เดี๋ยวนะคะ นักเรียนลองทำมาดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะไปเฉลยในการตรวจงานก็แล้วกันนะคะ จริงๆอยู่ในใบความรู้อยู่แล้วนะคะ โอเค ใบให้นิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ คราวนี้มาดูนะคะ ในส่วนของอ่าภาพนะคะ look and say อ่า ในภาพมีอะไรบ้างคะ มี rice อ่า rice ก็คือข้าว carrot อ่า อันนี้เราใช้ทับศัพท์ไปเลยนะคะ ก็คือ carrot นะคะ cake อ่า cake อ่า นะคะ egg egg นะคะ ไข่ โอเค อันนี้มีไข่หลายฟอง ครูซุยต้องออกเสียงเติม s ด้วยนะคะ eggs carrots อ่า เค้กเป็นนามนับไม่ได้นะคะ จะไม่เติม s นะคะ โอเค rice ก็เหมือนกันนะคะ orange orange นะคะ อันนี้เป็นส้มมีหลายผลใช่ไหมคะ milk milk เราก็ไม่เติม s เหมือนกัน เพราะเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ bread อ่า bread ขนมปังนะคะ อันนี้คืออะไรเนาะซุป อ่า ซุป โอเค คราวนี้นะคะ อ่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาถามผู้หญิงคนนี้ว่า Have you got any rice? Have you got any rice? อ่ะ ดูซิ ถ้าเครื่องหมายถูกหมายความว่ามี อ่ะ ถ้าเครื่องหมายผิดหมายความว่าไม่มี โอเคนะคะ ทีนี้ผู้ชายถามว่า Have you got any rice? มีข้าวบ้างไหมอ่า อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ผู้หญิงก็ตอบว่า Yes, I have got some. ใช่ ฉันมีข้าวนะคะ ฉันมีข้าว คราวนี้ผู้ชายก็ถามอีกว่า Have you got any bread? ข้าวมีไหม ข้าวมีพ้นไปแล้วนะคะ อ่ะ Have you got any bread? นะคะ มีขนมปังไหม ขนมปังอยู่เครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดคะ อ่ะ อยู่เครื่องหมายผิดนะคะ ผู้หญิงก็จะตอบว่า No, I haven't got any นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเราจะใช้ some แบบนี้เขาเรียกว่าประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธเราจะใช้ any อ่า นะคะ ตรงนี้คือปฏิเสธ รู้ได้ยังไงคะว่าครูยุว่าเป็นปฏิเสธ มีสัญลักษณ์นี้อยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูยุวาดให้ดู เปลี่ยนสีนิดนึง เป็นสีเขียวก็แล้วกัน โอ้ไม่เอาไม่เอาเหมือนกรอบอันนั้น เอาสีม่วง โอเค นี่ เรามี n apostrophe ตามหลัง verb นะคะ อ่ะครูเขียนให้ดีกว่า n apostrophe ตรงนี้เป็น verb นะคะ ไม่ว่าจะเป็น isn't อ่ะหรือว่า n apostrophe r อ่ะถ้ามี n apostrophe t อันนี้นะคะ เป็นตัวย่อของคำว่า not นั่นเองนะคะ aren't อ่า อันนี้เป็นปฏิเสธนะคะ ในข้อนี้ก็ n apostrophe t อยู่ตามหลัง verb นะคะ ก็คือคำว่า have โอเค haven't นะคะ haven't haven't ตรงนี้เราเชื่อมเสียงกันนะคะ เป็น haven't อ่ะ ถ้าในประโยคนะคะ เป็นปฏิเสธเราจะใช้คำว่า any นะคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเราจะใช้คำว่า some คราวนี้นะคะ เราก็มาถึง ให้นักเรียนฝึกค่ะ ฝึกพูด อ่ะ โอเค อันนี้ rice อันนี้ rice อันนี้เราใช้ไปแล้ว rice กับ bread โอเค เดี๋ยวเรามาฝึกพูดคำอื่นดูบ้างนะคะ Have you got any cake? อ่ะ Have you got any cake? ผู้หญิงก็จะตอบว่าอะไรคะ มีหรือไม่มี อ่ะ Yes, I have got some. ใช่ ฉันมีเค้ก อ่า ถามอะไรอีกคะ Have you got any eggs? อ่า สังเกตว่าถ้าเป็นประโยคคำถามเราจะใช้ any ด้วยนะคะ อ่ะ เราจะใช้กับประโยคปฏิเสธและคำถาม อ่า เราจะไม่ใช้ have you got some rice นะคะ อ่าฮะใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค นะคะ ต่อไป have you got any carrots? อ่า have you got any carrots? Yes, I have got some. โอเค คำนี้เราใช้ไปแล้ว คำนี้ใช้ไปแล้ว ครบแล้ว โอเค ต่อไปไปประโยคปฏิเสธดูบ้างนะคะ Have you got any oranges? No, I haven't got any. อ่า นะคะ อ่า ผู้ชายก็ถามอีกว่า Have you got any milk? No, I haven't got any. อ่า อันนี้ไปแล้วนะคะ Have you got any soup? No, I haven't got any. ลองไปฝึกพูดดูนะคะ โอเค มาถึงใบงานค่ะ ใบงานนะคะ มีคำชี้แจงอยู่ว่า ให้นักเรียนคัดลอกคำศัพท์ลงสมุด อ่า นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีให้สวยงาม ทำทีละขั้นตอนนะคะ อันดับที่หนึ่ง คัดลอกคำศัพท์ลงสมุด แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ ข้อที่สอง วาดภาพและระบายสีให้สวยงาม อ่ะ ข้อที่สาม ดูลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ และเติมคำโดยเลือกใช้ some กับประโยคบอกเล่า และใช้ any กับประโยคปฏิเสธนะคะ ไปดูกัน ตัวอย่างเช่น There are some apples in the fridge อ่ะ เห็นไหม some เราจะใช้กับประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาเห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไป There aren't any apples in the fridge อ่ะ ถ้าเป็น เห็นไหม ถ้ามี n apostrophe t ตัวนี้เราจะใช้ any นะคะ อ่ะ there are นะคะ แปลว่ามี there are there is แปลว่ามีนะคะ ต่อไป อันนี้ครูยุ้ยยกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น การใช้ any จะใช้กับประโยคปฏิเสธ จะสังเกตได้ว่าจะมีสัญลักษณ์ อันนี้ก็คือเป็นคำกริยาเนาะข้างหน้า จะมี n apostrophe t ต่อท้ายคำกริยานะคะ เช่น aren't aren't อ๋อขอโทษค่ะครูยุ้ยออกเสียงผิด aren't อ่า isn't นะคะ แบบนี้ คราวนี้ นี่เลยค่ะนะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคลงไปนะคะ แล้วก็วาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะ ประกอบนะคะ เติมคำให้ถูกต้อง some ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ any ใช้กับประโยคปฏิเสธ ลองสังเกตดูตามตัวอย่างที่ครูยุ้ยให้ไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ